ลองมาดูค่าวบาทนี้นะครับ กันบ่หัน ครัวเจ้าน้องไทย เตี้ยงจักขาดความ อินทรีย์ กันนะครับ ตัวกะนะครับใจตัวกะเสียงสามัญนะ ต้องใจตัวกะนะครับ เสียงสามัญเสียงโทปกติเสียงตรีนะครับต้องใจตัวกะนะครับตัวกะนี่นะ ถ้าเป็นเสียง เอกนะครับเสียงโทลนา เสียง จัตวาจะต้องใจตัวกะนะครับนะ กันบ่หันนะครับ ครัวนะครับ ตัวนี้ต้องอ่านว่าครัวนะบ่มีลอกั้มนะครับแต่เขาเขียน อ่าลอนะครับ ปริวัติเนี่ยฮะเราจะต้องเขียนรอรอกั้มไปตัวว่าอ๋อ เป็นที่มาว่าอ๋อมันนี่มันเป็นครัวจะต้องอ่านเป็น เป็นคอควายนะเสียงคอควายครัวนะครับครัวเจ้าน้องไทยนะครับ เจ้านะครับเสียง เสียงพิเศษนะฮะเสียงโทพิเศษโทล้านนานะครับ เตี้ยงนะครับเตี้ยงนะ ตัวตะนะครับ ตัวนี้เสียงโทปกตินะครับโทปกติจะต้องใช้ตัว ตัวตะนะครับ อ่าอ่านว่า เตี้ยงนะครับ เห็นไหมฮะเขียนตัวนี้มันมีจุดนะฮะ ผมบอกเขียนจุดไว้เพราะอย่างเพราะเพราะมันจะไป ถ้าเราอ่ามันจะไปไอ้ ซับสนกับเสียงโท พิเศษนะฮะเพราะฉะนั้นอ่าถ้ามันมีจุดเนี่ยอ๋อเป็นโทธรรมดานะฮะนี่โทธรรมดา เตี้ยงจักขาดความ อินทรีย์นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวอีนะครับออีนะครับนอ อินนะฮะ ทอลอสระอีอินทรีนะฮะยอยักษ์กลันนะครับ